ทุกคนวันนี้พาลูกๆนะคะ หอบลูกมากิน Pizza เป็นเหมือนตำนาน Pizza ตั้งแต่ปี 1972 ทุกคน มีใครเกิดกันแล้วบ้าง แต่ว่าตัวแม่เองยังไม่เกิดเลยนะ มาถึงเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องสั่งเลยก็คือ chips ทุกคนคือเฟรนช์ฟรายนั่นเอง เด็กๆชอบมาก แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออยากลอง Pizza ว่าแบบเด็ดหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าร้านนี้ Pizza เด็ดใช้ได้ มาแล้วที่เราสั่งก็คือหน้า Hawaiian นะคะ มาถึงแบบกลิ่นนี้เตะจมูกทันทีเลยค่ะ
น้องจะกิน
ดูความยืดของชีสนะ ใครมาดูคลิปนี้ตอนแบบดึกๆ
Yes,
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
you have to blow.
<laughs> ว้าว เด็กๆแบบชอบใจความยืดของชีสมากแบบดีดเป็นสายกีตาร์เลยทุกคน
นี่เดี๋ยวมามี blow ให้ <laughs> ดีดเป็นอะไรเลย ดีดเป็นอะไรเลย
ตื่นเต้นมากกว่า Pizza เนี่ยก็คือความยืดของชีสนี่เอง
<laughs> ดีด Pizza แม่เป็นอะไรเลย เรามาชิมรสชาติกันดีกว่า
ลูกเอ้ย เรามาทำการชิมกันเลยดีกว่าค่ะ แป้งเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบไม่ได้หนาไม่ได้บางมากเกินไปนะคะ แต่ว่าเครื่องแบบแน่นมาก เครื่องแน่นๆเลย กัดแล้วแบบ กินแล้วแบบหยุดไม่ได้ กินแล้วกินอีก ดูทุกคนมันยืดแบบ พอได้ออกมากินอะไรแบบนี้กับลูกนะคะ นึกถึงสมัยเด็กๆที่แบบเราได้กินแบบสปาเกตตี้ Pizza เฟรนช์ฟรายไก่ย่าง ไม่ได้กินอะไรแบบนี้นานมากแล้วค่ะ ก็แบบรู้สึกเหมือนได้แบบย้อนกลับไปในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆก็แบบ enjoy เราก็ enjoy เนาะเวลาแบบเห็นลูกๆมีความสุขได้กินอย่าง เต็มที่อร่อยอร่อย ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนไปกินอะไร ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะ บ๊ายบายทุกคน
ว้าว